พาดพิงไรเหรอองค์ชายเด็กรบกับ ข้ากระหม่อมรับไม่ได้ที่น้องเปียกที่พูดยกตัวอย่างเปรียบเทียบเรื่องเครื่องจักรเครื่องกลครับ ข้ากระหม่อมยอมรับจริงว่ารถแมคโครมันโบจริงนะแต่ไม่ใช่ว่าโบกับเป็นความประสงค์ของวิศวกรผู้ออกแบบ เพื่อใจงานจะพอคิดคือคุดคือตักกับไข่หนังไม่ออกอ่านอะไรอะพูดแก้วฮะ ทำไมต้องใส่อารมณ์ด้วย ธรรมดาครับปลาเริ่มไม่ควันแรงไม่กินแล้วบัด คนเรานี่ไม่ต้ององค์ชายรับสั่งมาแล้วก็มันจบแล้วเลย นี่พอขี้แพ้ได้จวนตี มึงอย่าลืมเรามาอยู่ในสถาบันนั้นยิ่งใหญ่ เขามีเหตุมีผล ปันปลื้อแล้วเขารับเหตุผลเขาไม่มีการที่จะประท้วงกันแล้ว เอาตัวอย่างก็มั่ง เธอไม่รู้แม่นไหมไม่รู้กูกันนี่เดี๋ยวพูดไปก่อนนี่ พูดต่อได้พูดแก้วองค์ชายเดี๋ยวก็รบครับแต่ซึ่งมีชีวิตไม่เป็นอย่างหนองเปียกกราบทูลครับ ตัดเดือนในทักจ้างพันแต่ให้ข้อโทษกระหม่อมต่อหน้าท่านประธานเพื่อเป็นควันในกำลังประไตยกระหม่อมได้ปฏิบัติหน้าที่ครับนี่เป็นการพูดจาพาดพิงครับ พาดพิงยังไงองค์ชายครับซึ่งมีชีวิตตัวเล็กจะลาดหน่อยครับตัวโตตรงจะลาดกว่าครับ พูดแก้วมีเหตุผลพระเจ้าครับพระองค์เคยเห็นนู่นตัวไหนกินแมวไหมครับ กระหม่อมก็กราบทูลแก่ประโยคตรงนี้ครับ แมวเคยตูกนู่กินมีไหมไม่มีไม่มีใช่ไหมครับไม่มี เราได้ยินผู้รักผู้ใหญ่เคยพูดไหมว่าแมวโตกมูนู่กินไม่มีเคยเห็นเกียรติตัวไหนได้กลืนนู่ไหมครับ มีไหมครับมูโตกเกียรติกลืนกินเนี่ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ครับ แต่มึงมาพูดว่าตัวเล็กจะลาดตัวโตโบหรือ มึงเคยเห็นตักแตนตัวไหนได้กินไก่ มีแต่ไก่จิกตักแตน คงใจครับ ค่อยตัดประธานพิจารณาในคำกราบทูลของกระหม่อมกับไอ้หนองเปียกได้รับรู้จากกันว่าการพูดจาของมันไม่มีเหตุไม่มีผลเป็นการเจตนาให้กระหม่อมเสื่อมเสียชื่อเสียง ค่อยตัดประธานพิจารณาครับ ขอบคุณท่านประธานครับ แรงบ้าบ้า อ้าว พูดไปดิ ตัวเล็กไม่เคยได้กินตัวใหญ่ ตัดเดือนตั้ง5,000ครับ พี่ว่าเขาได้ไงเปียก แล้วตึงยุ่งอ่ะ ฮะ ที่มึงว่า ตัวเล็ก ไม่ได้กินตัวใหญ่แล้วยุ่งอะว่า อะไรนะเปียกกล้าก็ม่อมยินดีที่รับโทษทุกประการ ห้าผุนแก้วยืนยันได้ว่าหมอคืนที่มันนอนไม่หลับมันนอนกินยุงอยู่ ถ้าก็ม่อมไม่ควรที่ยกมาเปรียบเทียบว่าตรงนี้ปุ่นแก้วก็ยุงเคยที่ใหญ่กว่า เพราะกล้าก็ม่อมและปุ่นแก้วมาเพื่อจุดประสงค์ให้พระองค์ได้ทรงศึกษาสำเร็จ ถ้ามึงนอนกินยุงอยู่ตั้งคืนกูยอมรับ พูดผิดแต่นี่พุงมึงลายอยู่ดิ คติมึงยกตัวอย่างกราบทูลมึงว่า ตั๊กแตนไม่เคยได้กินแม่ไก่ใช่กูยอมรับเพราะตั๊กแตนมันอย่างตัวไม่เล็กพอที่ได้กินไก่แต่ไก่ตัวเล็กได้กินไก่ลำเพ็ง มึงเล่ลำเพ็งแต่ก็ ชนบ้านเราแทงคอเพื่อนรู้ว่าตายขาบ้อนเนี่ยเพื่อไม่แทงลำเพ็งข้างอุดจะกันนะ ฮะ เกียดมาได้กลืนงูไหมตัวที่ข้อปูบองมันต้องเล็กกว่าเกียดคอยแฮบ ปูบองยกคอแป้แม่เบียมันไม่น่ายอายแอบครบรอบคอหมด พลือที่ไม่จอหัวแอบเดี๋ยวก่อน เอาเสียเวลาจะมันขอโทษไหมบุญแก้ว โอ้นี่ไม่ตองอะไรนะมาก้าวมวยร่วมพลือนี่แหละ เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงศึกษาสักอย่างเถิดของทุกอย่างมันมีความสำคัญเหมือนหมดไม่มีใครดีกว่าใครแต่มันดีคนละควายมึงแลมึงมาในรามนี่ ก็มีขี้คณะหรอก ทุกคณะเมื่อนักศึกษาสำเร็จไปประกอบอาชีพทำให้ชาติบ้านเมืองเจริญเหมือนเม็ดมันต้องพึ่งพิง มันต้องพึ่งพิง ถ้าเรามีปัญหาเรื่องกฎหมายไปต้องพึ่งนักกฎหมายถ้าเรื่องการปกครองผู้ปกครองถ้าเรื่องการก่อสร้างเรื่องการอยู่ตา ต้องไปพึ่งด็อกเตอร์วรานนท์ เงินไหมท่านเป็นด็อกเตอร์ในทางวิศวกรอยู่ตา ถ้ามึงต้องการที่รู้เรื่องข้าวเรื่องไรต้องเรื่องการแสดงต้องไปฝ่ายนิเทศ มึงเล่นตุกคะแนนดีก็ตั้งขึ้นมามีประโยชน์หมดจริงเปียกพูดถูกตอนนี้เดือนอะไรนะ18,000เอา 20,000 ไปเลย เกินกันละ ทุกอย่างมันย่อมมีผลฉันมองแล้วว่าประเทศชาตินี่มันคล้ายๆกับร่างกายมนุษย์ไม่เปียกว่าคล้ายคลึงนี่พระองค์ข้าพระทัยทุก แน่นอนครับ ถ้าเรื่องการเห็นตาต้องเป็นผู้มีความสำคัญในเรื่องการมองเห็นถ้าเรื่องเห็นยกให้ตาครับแต่ตามันเท่าแต่เห็นไม่ใช่กินได้ เห็นในเพื่อนนี่ ผู้กินคือปลาแต่ปากไม่ใช่กินได้แต่ฝีมือนี่ไม่ยิบได้ แต่ฝีมือที่ยิบได้ต้องให้หน้าตีนก็ผ่าเดินไป หน้าตีนผ่าเดินแต่ลุงว่าเข้าไม่งอให้กับความหน้าผลแหละ ใช่ใช่นั่นแน่มือพอยิบขึ้นมาแล้วมันตาก็ซอกไม่ห่อก็ส่งให้เพื่อนทำงานเนี่ยมันก็ได้กินไหม คนที่ทำให้กินได้คือก็ซอกเออใช่บุญแก้ว เห็นไหมมันพูดเห็นไหมบุญแก้วฮะตอนนี้เดือนอะไร20,000ขึ้นเอาเองเลยขึ้นเอาเลยเอาเท่าไหร่บอกตัวเลขเลยอ๋ออย่าให้มันดิ้นจังขวดปนันจะไม่ได้กัน อย่ายืนขวดนะมันมึกปนันที่ เจ้าเท่าไหร่บอกตัวเลขมาเลย องค์ชายครับ รับสั่งของพระองค์ตรงนี้เกล้ากระหม่อม คนลูกคนพองในพระเมตตา เกล้ากระหม่อมมาเพื่อพระองค์ภาษีได้ของพี่น้องประชาชนแต่ละบาทแต่ละตั้งมาจากราชเงื่อแรงงานเกล้ากระหม่อมที่ไปตักตวงไม่ได้ เราเป็นผู้มีโอกาสที่เราอยากคิดแต่เรื่องที่เอาตักตวงเอ็นดูพี่น้องประชาชนคนจนจนลูกหลานที่ยังไม่ได้เรียนถนนหนทางไม่สมบูรณ์อาคารไม่ได้เรียนยังมั่งเผือนเป้าเม็ดเรามันนี่นะ นี่นักศึกษารามต้องช่วยเหลือ เราก็มองไม่บังอาจที่จะไปกราบทูลตัวเล็กตรงนั้น ไม่ขึ้นเลย จริงๆมันคิดที่ขึ้นสัก40,000นะแต่ไม่อ่านพูด เอาจะเอาสัก40,000แต่ไม่กล้าจะพูด ไม่มีอำนาจ ร้องไห้เลยเปียกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณพระองค์เอา50,000ไปเลย50,000เป็นพระมหากรุณาแหม ขึ้นกันลาก กู8,000ไม่แตกยอดใจแล้ว โยอยากเบลอ เพียกส่งโลกไอ้พี่ล่วงยิงจูที่กันนี่ เพียก นี่มึงใหญ่พักอ๋อไม่ใช่ ให้พี่ล่วงได้ขึ้นมั่งดิถ้ายื่นรอยดีได้ที่ส่งลูกไง คนเรานี่จะสำเร็จทางไหนเกล้ากระหม่อมยกตัวอย่างให้พระองค์ทรงพิจารณาบุคคลสักสองคนทำไมเป็นสามัญชน แต่ประสบความสำเร็จมาคนละเส้นทางแต่ความสำเร็จในชีวิตเท่าเทียมกันเลย ใครอะเบียก คนหนึ่งอดีตแชมป์โลกที่เขา ยกเป็นปูชนียบุคคลคือเข้าทราย ในด้านมัดมวยชุดยอด19 ครั้งของชัยชนะ ตอนที่หยุด การที่จะเป็นนักมวยอาชีพก็ยังช้าเลิศ อีกคนหนึ่งเป็นลูกหลานเราชาวใต้ เป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งเอกชัยศรีวิชัย จากเด็กวัด ชีวิตต่อสู้ก็มาอยู่จนกระทั่งว่าประสบความสำเร็จในด้านศิลปิน สำรวจทรัพย์สินคลังลังสุดขาดอยู่อีก20,000ทำไมอีกครบ200 ล้านแล้วก็ ไปแสดงที่ไหนที่ไหนที่ไหนคนแย่งกันเสียตั้งมึงเล่ไปเล่นปังงาก้นตกเอกชัยว่ามาแล้วก็เล่นลึงๆกกันวิดลึงๆคนก็เสียตู้ลึงๆเก็บได้800,000ลึงๆไว้มันนั้น โอ้เขาเก่งเก่งกับเพลงร้องดีโนราครับดีนั่งตะลุงครับดี มโนราเป็นยังไงเป็นศิลปินชาวใต้ ก็ร้องกลอนร้องกลอนร้องไง พี่น้องมานั่งนี่ฟังสิทธิ์แง่กระใจแม่มันรู้ทุกเรื่องขึ้นลาวกว่าขึ้นลาว พี่น้องมานั่ง และตอนนี้ฟังสิทธิ์แง่กระใจอย่าเพิ่งรีบไปสิได้กระใจมาแม่นะแม่นะ ชมรมรำ ต่างฝ่ายตักสินยินดีรับป่าไงนักศึกษามานั่งป่าบายใจจริงลูกเออมานั่งป่าบายใจ ไอ้ยาละกาไอ้ยาละกาอะไรไอ้ยาละกาได้แดงออกนี่ ตานด็อกเตอร์โกสิทธิ์ อินทวงศ์นั่งลงจะก็กราบกราน ตารองอธิการคนนี้ก็ยิ่งใหญ่ละนี้ละนี้ ตานรองคิมก็นั่งยิ้มบายใจ คืนนี้ได้มาที่หนังวันตาลง ตารองวัชรากร ตานซอวป นี่ละโนมาตามประสงค์ละนี้ละนี้ ตารองนิมิต จิตใจบรรจงกราบลงตุกตีตันผู้มีน้ำใจ ตันมนัด ตั้งตานป่อนสั้นมาอยู่3 วันดีกันไหน ตานรู้แต่ไปยัก ปลาตานี่สำราญหัวใจ ส่งไง เมื่อตอนได้เงินทอง ปักใต้มันรายการศึกษา ขาดปัญญามันนับจนมนมอง ลำบาก ชมรมกองรามก็ควักเงินควักทอง ด้วยความเกี่ยวข้องให้พี่น้องสุขใจ ไล่คนรวมบุญรวมสร้าง นี่ตุกอย่างจะได้ป้าสุขใจจริงไหมจะได้ป้าสุขใจ ไอ้ยาละกาไอ้ยาละกา ตั้งตานโกคนดีคนนี้ก็มีน้ำใจทุกคนที่กล่าวนี่มาเล่าให้ฟัง ชุมพร นันสุราษฎร์นครศรีระนองก็มีที่มานั่งแลนั่งแลตะนุที่มานั่งแลนั่ง พัทลุง สงขลากระบี่มาไอ้นั่นตรังปังงากะนังกระบี่ก็มีน้ำใจปูแก๊สปังงาเราก็มากันหมด แต่ว่ายาลาปัตตานีนาราเสียงว่าตอนนี้ยังมีเรื่องใหญ่ต่อเจ้าเลือกตั้งเขาก็ยังตุกใจไม่รู้ใครต่อใครตีได้ใบแดงไอ้ยาละกายยาละกายยาละ <laughs> จับมือหน่อยเปียกโอ้โหตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว ผมมาจำไหม เพราะว่าถ้าเราไปมุ่งไม้เดือน 70,000 ใช่ไหม 50,000 นี่ เท่าไหร่นะบุญแก้ว 50,000 ครับ นั่นน่ะมึงคิดจำในเรื่องเพื่อนก็เองลืมหมดไปเลย นี่ไปล่วงมายืนกลางต่อได้ช่องโลกก็ยิงตู้ที่ เขาเป็นคนเก่งพระเจ้าค่ะอีกคนใครนะเข้าใจแกเล็กซี่ครับ นี่เป็นผู้จะดียะบุคคลที่นักมวย ประเภทมัดมวยจะต้องเอาเป็นแบบอย่าง19 ครั้งของชัยชนะนอกเหนือจากเงินรางวัล ยังได้ทองคำที่แฟนมัดมวยอ้ายด้วยความเสน่หาด้วยเดชศรัทธาฝีมือ โอ้ตลอดที่เป็นแชมป์โลก19 ครั้งของชัยชนะน้ำหนักทองคำนั้นรวมกันแล้วได้เท่าไหร่รู้ไหมรู้ครับก็เปิดเผยให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้เข้าใจว่าคนดีควรจะได้รับการสนับสนุน รวมแล้วทองคำนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ที่เขาทรายก็ได้รับ องค์ชายกับคราวกระหม่อมขึ้นตั้ง 50,000 นะครับ เพื่อนรวมมา 8,000 ไม่ขยับขยื่นมันน่าเกลียดเราเหมือนเขาถ้าก็เราเงาไปบังผู้อื่นเปิดโอกาสให้มันได้แสดงความสามารถใช่ใช่ฉันก็ลืมไปอ่ะเปียกไปนั่งให้บุญแก้วได้มาแสดงความสามารถจะได้เพิ่มขั้นเงินเดือนมั่งพระเจ้าค่ะอ่ะไปนั่งพระเจ้าค่ะอ่ะบุญแก้วเข้ามานี่ดิ ทองคำที่ เขาทรายก็ได้รับเป็นรางวัลรวมแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ ช่วยนะช่วย มันเก้เพราะว่าเตียนบอสแล้วมันจ้องให้กูขับเลยเว้ย อ้าวหันมานี้สิ รวมแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ แค่เป็นลูกว่าแฟดน้องเข้าคอกับ มันดงใจกลมฉันปันจริงฉันถามเรื่องทองคำไม่ได้เยอะ น้ำหนักทองคำที่เขาได้รับเป็นรางวัลน่ะเท่าไหร่ คนเราสร้างคุณงามความดีน่ะผู้ที่มีจิตใจเมตตาศรัทธาน่ะเขาให้ด้วยความเสน่หา มึงแล้ววิจารณ์ผลฤทธิ์อ่ะ พอได้เหรียญทองโอลิมปิกไม่ทันถึงเมืองที่รางวัลได้33 ล้านแล้วเท่าไหร่นะ33 ล้านแล้วครับ ตอนนี้เงินเดือนเท่าไหร่เปียก 50,000 เอา 55,000 ไปเลยขึ้นเวลาดากามั่วคูณจากกันนึงแหละหลังนะ หรือว่ามึงรินใจแกไม่มึก เอาพวกแกตอบมาเท่าไหร่ทองคำที่เขาได้รับองค์ใจกับมันเรื่องนานแล้วเราก็ม่อมก็มีภาระที่จะต้องจดจำเรื่องอื่นนะครับ แต่ก่อนเคยรู้แล้วครับแต่มาทำไมนี่มันจักอีลืมมัน คือตอบไม่ได้ใช่ไหม ตอบไม่ได้ใช่ไหม พระเจ้าค่ะจริงอย่างในเปียกว่านะ โตเสียเปล่า คนที่เขามีคุณงามความดีเป็นเกียรติที่เราควรจะต้องจารึกจดจำเพื่อได้บอกให้เยาวชนได้รู้เชิญ บุคคลต่างด้าวต่างแดนจะได้อวดอ้างให้เห็นว่าคนระดับโลกเมืองเราก็มีนี่ไม่รู้อะไรเลยถามไม่ได้ ตอนนี้รับเงินเดือนเท่าไหร่ ฮะ 8,000 ครับฮะ 8,000 กับ 8,000 ครับไม่คุ้มเงินหลวง ไม่รู้เรื่องราวอะไรเอา 7,000 ไปก่อน และปรับปรุงตัวเองสมัยนะทีหลังถามไม่ตอบได้นะไปนั่ง พระเจ้าค่ะ ช่วยหน่องเออช่วย ให้รถวัดเตียนบอสรุ่นกันตายกู เปียกเข้ามานี้ดิ ทองคำที่เขาใส่ก็ได้รับรวมแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ ใช่แรงออกให้แล้วเวนจะน้องกำ เบืองกวดมันและบาดตีนมัน รวมแล้วเท่าไหร่เปียก518 บาทครับ518 บาทน้ำหนักพระเจ้าค่ะเห็นไหมพูดแก้วต่างกันไหม เปียกทำถึงมันตอบได้ทันทีเอาแบบอย่างมันนั่งดิ เท่าได้เปียก518 บาท เปียกรู้มาจากไหน นึกนี่เฮา เดี๋ยวนึกแล้วตู้กันแล้วกูที่ทำเบื่อรู้ แล้วมึงกราบทูลรายงานแต่ผู้บังคับบัญชามึงรู้ไหมว่าโทษถึงประหารชีวิตมิ่นพระบรมเดชานุภาพมึงไม่รู้วัดว่ารู้ให้พระองค์ลงนิยมมึงเป็นคนดี กูไปกราบทูลฟ้องร้องไป อะไรบุญแก้ว กูถูกตัดเดือนพันกูไปบอกมึงก็ไม่จริง ไป แต่ถ้าที่ไปบอกว่ากูกราบทูลว่าน้ำหนักทองคำที่เข้าใช้ได้รับ รวม518 บาทนี่เป็นเรื่องเท็จเออมึงเท็จเหรอแต่ของจริงเท่าได้ ฮะ ของจริงเท่าได้เหรอว่า มึงแหละที่เขาเท็จที่เขาจับได้ตีลังไอ้ลูกก็เท็จไอ้นี่ก็เท็จเขารายงานรัฐบาลมากี่ยุคกี่สมัยมันจริงทุกอย่างเลย กูรายงานเท่านี้นี่ก็มึงว่าเท็จก็ไปบอกแล้ว แต่ของจริงเท่าได้ ไอ้นั่นไม่รู้เนี่ยไม่รู้ไอ้นี่ไปก่อนนะ เมื่อเราซื้อเบอร์ซื้อไว้เลยคนใกล้ก็ไม่รู้คนซื้อไม่รู้ชาวมือก็ไม่รู้วิทยุบอกเองแหละ แหมโรอยู่นี่ว่าพ่อจ้อเดี๋ยวไม่ได้ตามหมอพลือเลยกูกันนี่ อ่ะไปฉันตัดสินใจแล้ว เจอสำนักไหนที่ใดศึกษาแล้วดีกว่าปล่อยเวลามันล่วงเลยพระเจ้าค่ะเอาสักอย่างหนึ่งท่าน คือเราเก่งด้านไหนก็มันยอมเกิดประโยชน์แม้ขอบใจเบียกเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ อันนี้บอกว่าแสนปลื้มใจหรือในโยธา ตอนนี้เราปอดจะรู้ในนาที และจึงสรุปได้ทุกวิชานั้นดีเลิศ ไม่ว่าเรียนรู้จริงแล้วเกิดผล ตามคำครูสุนทรภูรู้สิ่งใด เหล่านี้ฝึกให้รู้เป็นครูคน เราฝึกพ้นทุกวิชามารู้จริงแล้วเป็นบารมี ลอดลัดตัดรอกยกยาง ออเสด็จก้าวมากลางพนาสี คิดปลางเดินปลางมากลางพนาลีก็พอดีมาประสบ ออบพระองค์ดีปอบคน ออระน้องมาปอบก่อน กับผมได้กราบเรียนกับท่านผู้ชมไว้แล้วแต่เบื้องต้นนะครับ สมัยก่อนสถานการศึกษามันไม่ได้เป็นลักษณะ ที่เป็นมหาวิทยาลัยเป็นโรงเรียนเป็นวิทยาลัย เหมือนอย่างปัจจุบันแต่การศึกษามีมาแต่โบราณโบราณ ครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้แต่ละวิชาจะเปิดสำนักไว้รอคอยศิษย์ ศิษย์คนใดศรัทธา กับวิชาไหนครูใดก็ไปที่นั่น ตอนบ่ายของวันนี้ ตอนนี้รถจักรพงศ์ตรง